เฮ้ ในเอเชียได้มีการค้นพบ Spinosaurid ชนิดที่สองด้วยนะ มึงอย่ามามั่ว เอเชียมีแค่ Spinosaurid ชนิดเดียว ข้างหลังมึงอะลองหันไปแล กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเกอิส ทำไม บี ดี กับ บี ดี Brother ถึงไม่มาเปิดแฟ้มข้อมูลด้วยล่ะครับ เพราะว่าทั้งสองคนนั้นติดภารกิจอยู่นะครับ ผมจึงมารับช่วงต่อแทนพวกเขานะครับ โดยตัวที่ผมจะเปิดแฟ้มข้อมูลในวันนี้ก็คือ Ichthyovenator ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปรับชมข้อมูลกันเลย Intro มา Ichthyovenator เป็นเทอโรพอดในวงศ์ Spinosaurid และเป็นวงศ์ย่อย Spinosaurinae อาศัยอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนต้น เมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านปีก่อน ในประเทศลาว ฟอสซิลของมันถูกค้นพบครั้งแรกในปี สองพันสิบ ในชั้นหินเกรสซุปเปอริอัส และได้รับการตั้งชื่อโดย โรนัน อัลแลง และตัวอย่างของมันกลายเป็นกระดูกต้นแบบของไดโนเสาร์สกุลและชนิดใหม่คือ Ichthyovenator laosensis ในปี สองพันสิบสอง โดยชื่อสกุลของมันหมายความว่า นักล่าปลา และชื่อสปีชีส์ถูกตั้งตามประเทศที่ถูกค้นพบ คือประเทศลาว ดังนั้นชื่อของมันหมายความว่า นักล่าปลาจากลาว กระดูกของ Ichthyovenator มีรหัสต้นแบบคือ เอ็ม ดี เอส บี เค ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้า ประกอบด้วยโครงกระดูกบางส่วนที่ขาดจากกระดูก ซึ่งรวมถึงกระดูกสันหลังส่วนท้าย กระดูกสันหลังซาครัมห้าชิ้น กระดูกสันหลังส่วนหางทั้งกระดูกฮีเลียมและกระดูกอิสเคียม ทั้งสองชิ้น กระดูกหัวหน่าวขวา และกระดูกซี่โครงด้านหลัง ขนาดของ Ichthyovenator นั้นเป็นที่ไม่แน่นอน แต่มีความยาวประมาณ เจ็ดจุดห้าถึงเก้า เมตร และคาดว่าอาจจะยาวได้ถึง สิบ เมตร หลังจากได้มีการค้นพบสยามโมซอรัสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ที่ประเทศไทย Ichthyovenator เป็น Spinosaurid ชนิดที่สอง ที่ค้นพบในเอเชีย อย่างไรก็ตาม สยามโมซอรัสถูกค้นพบเฉพาะส่วนฟันเท่านั้น ซึ่งเป็นเหตุผลให้ Spinosaurid บางชนิด เป็นชนิดพันธุ์ที่ไม่แน่นอน เนื่องจากฟอสซิลที่ถูกค้นพบนั้น เป็นฟอสซิลที่ไม่สมบูรณ์ จึงเป็นการยากที่จะระบุ Spinosaurid บางชนิด เช่น ออสตาฟิกาซอรัส จากประเทศแทนซาเนีย และคริสทาทูซอรัส จากประเทศไนเจอร์ แม้ว่าจะไม่พบส่วนกะโหลกของ Ichthyovenator แต่ Spinosaurid ทุกชนิด มีปากที่ยาวและแคบ ซึ่งช่วยให้มันสามารถจับเหยื่อที่อยู่ไกล และสามารถบิดขากรรไกรได้อย่างรวดเร็ว ในลักษณะที่คล้ายกับจระเข้ในปัจจุบัน ส่วนฟันของ Spinosaurid ถูกออกแบบมาให้เป็นรูปกรวยที่ใช้สามารถจับเหยื่อลื่นๆได้ เช่นปลา ฟันที่ตรงของ Ichthyovenator น่าจะใช้สำหรับในการจับเหยื่อที่อยู่ในน้ำและสัตว์ขนาดเล็ก ทำให้สันนิษฐานว่ากรามและฟันของ Ichthyovenator สามารถพบได้ในจระเข้ ทำให้นักบรรพชีวีวิทยาหลายคนเชื่อว่า Spinosaurid ส่วนใหญ่เป็นสัตว์กินปลาขนาดใหญ่ Ichthyovenator มีการดำรงชีวิตแบบเซมิอควาติก เหมือนกับสไปโนซอรัส โดยใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ใกล้กับแหล่งน้ำ ซึ่งได้มาจากกระดูกแขนขาส่วนต้นที่สูง ซึ่งจะทำให้พวกมันสามารถลอยตัวในน้ำได้ และอัตราส่วนไอโซโทปของออกซิเจนของฟัน มีความใกล้เคียงกับสัตว์น้ำมากกว่าที่จะเป็นเทอโรพอดชนิดอื่น การปรับตัวแบบเซมิอควาติก มีการพัฒนาใน Spinosaurinae มากกว่าบาริโอนิคีนี ในปี สองพันสิบแปด อาเดนได้เสนอแนวความคิดว่า ความสั้นของกระดูกหัวหน่าวและกระดูกฮิสเคียมของ Ichthyovenator เมื่อเทียบกับกระดูกฮีเลียม เมื่อควบคู่ไปกับการยืดตัวของครีบหางใน Ichthyovenator เป็นข้อบ่งชี้ว่าอาจจะใช้หางในการขับเคลื่อนตัวเองใต้น้ำ และการยึดของครีบหางทำงานคล้ายกับใบพายในสไปโนซอรัส นอกจากนี้จมูกของ Spinosaurid ยังพัฒนาให้ไวต่อแรงสั่นสะเทือน ซึ่งสามารถรับรู้การว่ายน้ำของปลาได้ แม้ว่าส่วนต่างๆจะอยู่ในน้ำก็ตาม ทำให้ Ichthyovenator เหมาะสมแล้วที่จะสันนิษฐานว่าให้มันมีวิถีชีวิตคล้ายคลึงกับ Spinosaurinae ชนิดอื่น เป็นยังไงกันบ้างสำหรับสาระความรู้ในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครจะต้องการหาข้อมูลอยู่ ผมจะทิ้งลิงก์เครดิตข้อมูลเอาไว้ข้างล่างด้วยนะครับ ถ้าข้อมูลตกหล่นผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ